เรื่องของฉัน อยากมีใครสักคนมาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ มีเธอฉันอุ่นใจ กับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมีอะไรมากมายให้เราได้ค้นหา ไปให้สุดขอบฟ้า เติมชีวิตให้ชีวาสีสันความมันในหัวใจ โบยบินไปตามใจ ที่ต้องการ บนเส้นทางของเราทุกคน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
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 พระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญค่ะ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
Hey, where did we go? Days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with all our hearts a thumping and you.
สวัสดีครับ ผมพลตรีปวิน เสกมนนท์ครับ วันนี้ผมก็พา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาร่วม จัดขบวนรถเทิดพระเกียรติ ถวาย แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องจาก กลุ่มรถ คลาสสิกหรือโบราณแล้วก็มอเตอร์ไซค์คลาสสิกหลายๆยี่ห้อหลายๆประเภทเนี่ย มีความ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านพวกเราก็อยากจะทำอะไรเพื่อพระองค์ท่านถึงจะเป็นจุดเล็กๆก็ยังดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นคนไทยที่ ทั่วๆไปหรือใครก็ได้ สามารถที่ทำสิ่ง ที่ ผมจะขอเรียกว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เพราะว่าโอกาสที่จะรวม ทุกสายพันธุ์เนี่ย คนชนทุกชนชั้นนะครับรถยนต์ทั่วประเทศเนี่ยไม่ได้มีง่ายๆ แล้วการที่เราเข้ามา ถึงในพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราทุกคนในฐานะคนไทยเนี่ยรู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ ท่านทรงทำนุบำรุงแล้วก็ดูแลประเทศชาติ ทั้งศาสนาทั้งความ อยู่ดีมีสุขของประชาชนแล้วก็ผมก็หวังว่า คราวหน้าวันที่ 5 ธันวา เราก็คงจะมีโอกาสมาร่วมแสดงพลัง อย่างนี้อีกต่อไปครับขอบพระคุณครับ
Love in the green grass behind the stadium.
และนี่นะครับก็คือกิจกรรมดีๆ จากกลุ่มชาวรถโบราณคลาสสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ารถอเมริกันนะครับดัตสันไทยแลนด์นะครับกลุ่ม Volkswagen และอีกหลาย ๆ กลุ่มนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับสำหรับผมชีวานะครับ Sheeva Classic ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
La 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 da. Sha la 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 la.